สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับปอยอีกแล้วนะคะ อยู่กันที่ รถบ้านมือสอง เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ วันนี้ยกขบวนนะคะ รถเก๋งแบรนด์ของ โตโยต้า นะคะ เอามาไว้ที่ อ่า เอ็ม ซี เก้าเก้า ของเรานะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนอยากจะเดินทางมานะคะ ขอแจ้งพิกัดนะคะ อยู่เลียบคลองเจ็ด ลำลูกกาปทุมธานี วันนี้มาเอาโปรโมชั่นดีๆ วันนี้มาเอาโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ ซึ่งโปรโมชั่นนี้สิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม นี้เท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนอยากจะได้รถสวยรถดีต้องมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมคันแรกดีกว่านะคะ รถคันแรกเป็น Toyota Camry นะคะ รถระดับผู้บริหาร ไม่ใช่ผู้บริหารก็ขับได้นะคะ วันนี้ปอยแจกส่วนลดคัน Camry นะคะ ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมใกล้ๆกันดีกว่านะคะ นี่นะคะ สีของเขาเป็นสีขาวมุกนะคะ สีขาวมุกนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สภาพกริบกริบนะคะ ไมล์วิ่ง หกหมื่น กว่าโลนะคะ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ สำหรับ Toyota Camry Extremo ตัว จี สองพัน นะคะ คันนี้ขับเกียร์ออโต้ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้บอกเลยออปชั่นวันนี้พูดยังไงก็ไม่จบ เพราะว่ามันเยอะมากนะคะ รถเนี่ยไม่ต้องพูดถึงรถขับดีมากๆเลยนะคะ รถใหญ่ๆโตๆนะคะ เดินทางออกต่างจังหวัดนะคะ สะดวกสบายจริงๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเฉียวจะอะไรฉลับอะไรก็แล้วแต่นะคะ ลูกค้าเดินทางไกลรถใหญ่ๆไม่เหนื่อยนะคะ บอกเลยนะคะ คันนี้นะ หน้าร้านขายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะลูกค้า ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าปอยมีแจกส่วนลดให้อีก ห้าหมื่น บาทนะคะ สำหรับ Toyota Camry Extremo นะคะ ห้าหมื่น เพราะฉะนั้นคันนี้จะเหลือราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รีบๆเลยนะคะ การโอนจอง โอนจองที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ เราจะล็อกรถไว้ให้คุณนะคะ จองไว้ที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้า หรือโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับปอยได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า ไอ ดี ไลน์ นะคะ ลูกค้าจำให้ชื่นใจ พี โอ วาย เอ็ม สี่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เบอร์ของปอยแน่นอนเนาะ อ่ะ มาดูรถเล็กๆบ้างนะคะ รถเป็นรถ อีโก้ค่ะ เออ รถ อีโก้ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง อยากจะมีรถขับต้องมาที่นี่นะคะ มาที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า เลย อีโก้ค่ะ คือรถประหยัดน้ำมันนะคะ สำหรับ Toyota Yaris Ativ นะคะ เป็นรถ สี่ ประตูนะคะ รถเล็กๆลูกค้า เดี๋ยวปอยขอแจ้งนิดนึง เขามาพร้อมถุงลมนิรภัย แปด ใบเลยนะ เป็นรถอีโก้คาร์ซึ่งนะคะแบรนด์อื่นๆไม่ทำนะคะ โตโยต้าเขาทำนะคะ เฉพาะรุ่น เอทีฟ นะคะ ลูกค้าทำให้ถุงลมนิรภัยตั้งแปดลูกเลยนะ แปดใบไม่ต้องกลัวนะคะ แต่อย่าไปใช้เถอะ <laughs> นะ อย่าไปใช้เลย เออ นะคะคันนี้เป็นรถปี สองพัน สิบเก้า นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า เลย ซึ่งหน้าร้านขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์วิ่งอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า โลนะคะ วันนี้ปอยลดให้ ฟังดีๆนะคะ สามหมื่น บาทค่ะ เอาแคปนะคะ สาม สอง หนึ่ง นะคะ อัดแชปเจอร์ เออ นะคะ ใส่ เอ่อ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลด สามหมื่น เหลือ สี่แสนกับเก้าพัน บาทนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะจ๊ะ กับเกียร์ออโต้ เออ เออ นะคะ ต่อมานะคะ ก็บอกแล้วยังอยู่ค่ายที่โตโยต้านะคะ ยกมาเยอะเลยนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ สำหรับ โตโยต้า Vios นะคะ เครื่องยนต์เพิ่มมาอีก หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็นตัว J ตัว J ไม่ธรรมดานะคะ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลังซ้ายขวานะคะ ลงเรียบร้อยนะคะ สภาพกิ๊บๆแบบนี้หน้าใหม่ๆยิ้มแบบนี้สวยงามเวอร์นะ สีบรอนซ์เป็นสีรถที่ทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ ในบรรดาสีรถนะคะ รอยขูดรอยขนแมวนะคะ ขึ้นฝากระโปรงกระโปรงนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะมีร่องรอยทำความสะอาดง่ายที่สุดนะคะ บรรดาสีรถคือสีบรอนซ์นะคะ เป็นสีที่ยอดนิยมจริงๆนะคะ คันนี้นะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าขาหน้าร้านขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคานี้ก็คุ้มแล้วนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ พอยังมีส่วนลดให้อีก สามหมื่น บาทนะคะ สามหมื่น บาทนะคะ คันนี้นะ เพราะฉะนั้นคันนี้นะคะ สำหรับ Toyota Vios ตัว J ปี สองพันสิบเจ็ด จะเหลือราคาพิเศษคือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เอา สาม สอง หนึ่ง Capture อ่า โอเค นะ ต่อมานะคะ คุณลูกค้าสังเกตไหมตัวนี้ อ่า หน้าเก่ากว่าตัวนี้เนาะ นี่เห็นไหม นิดหน่อย นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว J เหมือนกันปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ หน้าใหม่กับหน้าเก่าเลือกเอาเลยนะคะ ลูกค้าเลือกเอาเลยชอบตัวไหน แต่ถ้าชอบสีดำๆดุๆนี้เลย คันนี้บอกเลย ราคาสุดคุ้มจริงๆนะคะ สำหรับ Toyota Vios ตัว J นี่นะคะ สเกิร์ตรอบคันยังไม่พอ แม็กใหม่ยางใหม่ขอบ สิบห้า ใส่ให้ฟรีๆเลยนะจ๊ะ อยากได้รถขับ อยากได้รถใช้ต้องมาที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า นะจ๊ะ เออ อ่ะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจ้ะลูกค้าคะราคานี้ถือว่าถูกแล้วนะคะ ราคานี้ถือว่าถูกแล้วแต่ไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะลูกค้าคะยังมีโปรโมชั่นส่วนลดที่ปอย ที่สาวอุบลคนนี้จะมอบให้นะคะ เอาไปเลย สองหมื่น บาท โอ้ยเพราะฉะนั้นราคานี้จะเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่น้องเอ้ยมาเอาเหอะรถงามอีหลีอีหลอเด้อนะบ่ได้เว้าเล่นเว้าอีหลีนะคะ เหลือราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผู้ใดมีญาติพี่น้องอยากสิได้รถไปใช้อยากสิได้รถไปขับมาที่ เอ็ม ซี เก่าๆเด้อ ที่นี่นะคะ เอกสารชัดเจนบ่ติดแบล็คลงแบล็คลิสต์อันไหนที่บอกว่าซอยได้ซอยเต็มที่ดันทุกที่นะคะ ดันทุกเคสอีหลีนะคะ เงินจองนะบ่อยากได้หรอกลูกค้านะคะ เงินจองบ่อยากให้ลูกค้าบ่อยากได้หรอกเงินจองอยากให้ลูกค้าได้รถกันทุกคน อันไหนซอยได้ก็ซอยเต็มที่ดันให้เต็มที่เนาะนะคะ อันไหนบ่ว่าบ่ได้อีหลีเราก็ต้องแจ้งไปตามความเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากสิได้รถขับ อยากสิได้รถไปขี่เมือบ้าน อยากสิได้รถไปต่อยอดธุรกิจทำมาหาเงินขับรถไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนนะคะให้กิ๊กให้ภรรยานะคะมาที่ เอ็ม ซี เก่าๆได้เลยบ่ผิดหวังอีหลีเด้อพี่น้องเด้อบ่ผิดหวังอีหลีเด้อสาวอุบลคนนี้บ่ทำให้ผิดหวังอีหลีเนาะค่ะอ่าบอกมีหยังเปิดอกเปิดใจนะคะ บางคนเพิ่นก็ว่าโอ๊ย ว้าวนะคะ งดดราม่านะจ๊ะ ด่าได้แต่อย่าแรงเด้อจ๊ะ โอเค นะอ่ะต่อมานะคะยังอยู่ที่ Toyota Yaris นะคะ ตัวนี้เป็น Ativ นะคะ ก็สลับกันไป Ativ บ้าง Vios บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้เป็นรถ Eco Car นะคะ Eco Car สามสูบ หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันเขาทำมาเพื่อประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ปอยแจ้งแล้วนะคะว่ามีถุงลมนิรภัย แปด ใบนะคะ ตัวนี้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้ตัว S นะคะ เป็นตัว S เป็นตัวท็อปนะคะ ภายในปุ่ม Push Start นะคะหรูหราอลังการงานสร้างนะคะ คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะหรูจริงๆหรูหราหาหมาเห่าเลยนะคะ คันนี้นะบอกเลยนะ ปี สองพันสิบแปด ไมล์วิ่งอยู่ที่ หกหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด กิโล กับราคาหน้าร้านซึ่งขายนะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ปอยยังมีโปรโมชั่นส่วนลดไปให้อีก สามหมื่น บาทนะคะ แถมนะคะรถคันนี้มีการตรวจสอบจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ Good Inspection นะคะ ทีมตรวจสอบจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็มาตรวจสอบว่ารถคันนี้มีการดัดต่อดัดแปลงมีพลิกคว่ำอะไรไหมไม่นะคะ เขาก็จะมีคล้ายๆ report ให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นคิดจะซื้อรถมือสองให้คิดถึง เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ อยู่เลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานี เปิดทำการทุกวันจำให้ขึ้นใจคิดถึงสาวอุบลคิดถึงสาวปอยๆนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลได้ สามารถปรึกษาได้ที่เบอร์โทร ศู แปดห้า ห้าห้าหนึ่ง สี่ห้าสี่ห้า ไอ ดี ไลน์ P O Y M C หนึ่งสองสาม ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะคะ ที่กดเข้ามาที่ทักแชท add ไลน์มาโทรมาสอบถามกันเยอะมากเลยนะคะ บางทีสายซ้อนบางทีแบบไม่ได้สายยิ่งมาปอยก็จะติดต่อกลับนะคะ ลูกค้าขอบคุณจริงๆนะคะโทรมาสอบถามได้นะคะ ลูกค้าหรือลูกค้าผ่านไปผ่านมาแวะเวียนโอ้โหผ่านไปทุกวันเลยไม่มีโอกาสได้เดินทางมาแวะเหอะค่ะลูกค้าแวะมา มาดูมาสอบถามนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ ลูกค้าไม่ซื้อวันนี้ไปซื้อวันหลังก็ได้ไปซื้อปีหน้าไปซื้อวันถัดไป หรือบางท่านอยู่ต่างประเทศไม่ยังไม่มีโอกาสเดินทางมานะคะ ดูไว้ก่อนตัดสินใจทีหลังให้คิดถึง เอ็ม ซี เก้าเก้า ไว้ในดวงใจสักนิดหนึ่งนิดนึงก็ยังดีนะคะ ลูกค้านะ กลับมาเมื่อไหร่แวะมาอุดหนุน เอ็ม ซี เก้าเก้า รับรองว่าสาวอุบลคนนี้ไม่ทำให้คุณลูกค้าผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะอ่ะคันต่อมานะคะยังอยู่ที่ Toyota Vios ตัวนี้ไม่ใช่ Vios ธรรมดานะคะลูกค้าตัวนี้เขาเป็นตัวพิเศษ Exclusive นะคะ แล้วก็กับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกมีไฟ daylight โอ้โห ออปชั่นล้มๆภายในเบาะหนังด้วยนะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัว Exclusive นั่นเองนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้เบาะหนังสีดำนั่นเองนะคะ ตัวนี้ราคาหน้าร้านนะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้ปอยลดให้เลย สามหมื่น บาทนะคะ คันนี้ลดไปเลย สามหมื่น บาท เพราะฉะนั้นจะเหลือราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบ ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะคะ ฟรีขัดสีขัดเงาภาษีขาดต่อให้ภาษีขาดต่อให้นะคะ น้ำมันไม่หมดแน่นอน แถมแก้วหน้าหนึ่งตัว แถมกล้องหน้าหนึ่งตัวนะคะ โปรนี้สิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม นี้เท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเดินทางมาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ จันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลย <laughs> นะคะ เรียกได้ว่าไม่หยุดนะคะ เดินทางมาได้ทุกวันและปอยก็อยู่ร้านทุกวันด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ มาที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า เรามีรถหลากหลาย ไม่ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่รถเก๋งนะคะ แต่วันนี้จะรีวิวรถเก๋งให้ดูนะคะ นี่เลย คันนี้ก็เป็น Toyota Vios ตัวนี้ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนี้นะคะ ลูกค้า เออ นะคะ ยังไงคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี สองพันสิบสาม ตัว G หนึ่งจุดห้า ตัว G ก็คือตัวท็อปสุดของรุ่นเขานะคะ ตัว G เกียร์ออโต้นะคะ ที่พูดมาเกียร์ออโต้หมดเลยนะคะ ลูกค้า เป็นกระบะ เอ่อ เป็นรถเก๋งเกียร์ออโต้ เฮ้ย ไล่กระบะมาเยอะนะ <laughs> ก็เลย เออ รถเก๋งเกียร์ออโต้นะคะ ขับสะดวกสบาย ไม่ต้องไปเหยียบโคงเหยียบคลัตช์ให้เมื่อยนะคะ ไม่ต้องแบบกลัวเป็นตะคริวตะคริวนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ลูกค้า เกียร์ออโต้ขับสบายนะคะ แล้วก็ไม่เหนื่อยเนาะนะคะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสาม เนาะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะคะ รถคันนี้ใช้แค่มือเดียวออกห้างนะคะ ใช้แค่มือเดียวออกห้างนะคะสำหรับคันนี้ ซึ่งราคาหน้าร้านขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ก็คุ้มแล้วนะคะ ลูกค้าภายในเป็นเบาะหนังนะ ภายในเป็นเบาะหนังสวยหรูหรามากเลย ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทนะคะ เพราะฉะนั้นเงินเดือนประมาณหมื่นต้น หมื่นสอง นะคะ คุณสามารถกู้ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ ขอเอกสารคุณชัดเจนนิดนึงนะคะ คันนี้ปอยมีส่วนลดให้ สองหมื่น บาท จะเหลือราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โอ้โห ราคานี้แบบคุ้มมากๆนะคะ ไม่ซื้อช่วงนี้คุณลูกค้า อย่าหาว่าปอยไม่บอก เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ราคารถน่าถูกมากๆ เพราะฉะนั้นคนไหนที่ไหว คนไหนที่แบบว่าสามารถ เอ่อ จับต้องได้นะคะ รีบๆเลยนะคะพี่ เพราะว่านะคะ เศรษฐกิจถ้าโควิดเราหมดจริงๆนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็กี่วันแล้วนะ ไม่มีคนติดเชื้อในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเริ่มจะดีขึ้นแล้ว ราคารถจะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะ ราคาแบบนี้คุณไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ช่วยกันแชร์นิดนึงนะพี่นะ ช่วยกันทำมาหากิน ช่วยปอยทำมาหากินนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถไปแล้วไม่เป็นไรดูไว้ก่อนลูกพี่ ดูไว้ก่อน แนะนำคนรู้จัก แนะนำเพื่อน แนะนำเอ่อพี่น้องนะคะ ไม่ซื้อรถมาซื้อรถกับ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ จะออกลาวอย่างเดียว <coughs> มาซื้อรถนะคะ ปอยก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ก็คือค่าเสียเวลา ค่าน้ำชานะคะ มีค่าขนมให้ด้วยนะคะ อ่ะ คันสุดท้ายท้ายสุดนะคะ แต่ว่าไม่สุดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกเยอะนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือแนะนำ โตโยต้า นะคะ แบรนด์ของ โตโยต้า ตัวนี้ก็จะเป็น โตโยต้า Vios ตัวนี้ก็เป็นตัว G นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้า แล้วก็เป็นโฉมนี้ แล้วก็ไปโฉมนู้นนะคะ โอเคเนาะ เออ นะ ตัวนี้มาดูราคานิดนึงนะคะ เบาะหนังด้วยนะ ตัว G ปี ศูนย์แปด นะคะ ปี สองพันแปด นะคะ คันนี้นะ ศูนย์แปด เนาะ อ่า ราคาหน้าร้าน สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าถูกเลยนะ แต่ปอยจะให้โล เอ่อ โปรโมชั่นลูกค้าอีก สองหมื่น บาท ลดไปเลยค่ะ สองหมื่น บาทนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้เหลือราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับเกียร์ออโต้ปี ศูนย์แปด นะคะ ปี ศูนย์แปด ตัว G เกียร์ออโต้เบาะหนังหรูหราจริงๆนะคะ คันนี้ไม่ได้ใหม่ ไม่ได้เก่ามากเกินไปนะคะ เขาจะใช้กันเยอะนะคะ ปี ศูนย์แปด นะคะ ลูกค้า สองแสน กว่าบาทจะผ่อน ห้าพัน นิดๆเองนะคะ อ่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่นะ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ นะยังไงก็ฝากติดตาม เอ็ม ซี เก้าเก้า ฝากติดตามไปปอยนะคะ ฝากติดตามไปตลอดนะคะสำหรับนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ยังไม่มีโอกาสที่จะเดินทางมาที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ก็ชมในคลิปไปก่อนนะคะพี่นะปอยก็จะพยายามลงคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ลงไลฟ์สดให้ชมไป เรื่อยๆเนาะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดต้องกระดิ่ง subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ